สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ คลิปนี้ก็มาถึงเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ ราศีธนูคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็สามารถดูร่วมกันได้นะคะ แล้วก็การเปิดไพ่นะเป็นการเปิดแบบพลังงานรวมๆนะคะ อาจจะตรงกับคุณและอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ แล้วก็พลังงานไพ่นะคะ อาจจะไพ่ของเขาอาจจะเป็นของคุณ แล้วก็ไพ่ของคุณอาจจะเป็นของเขานะคะ อาจจะสลับพลังงานกันก็ได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ โปรดมีวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แล้วก็พิจารณาเอานะว่า เรื่องราวของคุณเนี่ยตรงกับจุดไหนกันบ้างนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่มีประเด็นเท่านั้นนะคะ ส่วนคนที่ ความรักยังดีๆอยู่นะคะ ไม่ได้มีประเด็นอะไรก็ ฟังขำๆก็ได้นะคะเนาะ เป็นการฟังเล่นๆก็ได้นะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ ช่วงนี้ขวัญว่าคุณ น่าจะมีความมโนไหมคะ มโนบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ มีความคิดไปเองนิดนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาหาคุณเยอะก็ได้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ คนนู้นก็ดี คนนี้ก็ดีอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ สำหรับบางท่าน บางท่านบางคนเท่านั้นนะคะ บางคนก็มโนไปต่างๆนานานะคะ เนาะ ขวัญว่าในเรื่อง อาจจะมีใครเข้ามาให้คุณเลือก หรือคุณอาจจะมีความที่คิดไปเองก็ได้นะคะ แล้วก็แลดูเหมือนว่าสิ่งที่คุณคิดไปเอง สิ่งที่คุณมโนไปเนี่ยค่ะนะ คุณเหมือนจะพยายามที่จะเอาชนะเขาให้ได้นะคะ แลดูว่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมัน คุณคิดถูกแล้วประมาณนั้นหรือเปล่าคะเนาะ เป็นการที่พยายามเอาชนะเขาอะค่ะเนาะ เหมือนกับ คุณไม่ค่อยมีเหตุผลสักเท่าไหร่อะค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะ แลดูเหมือนแบบคำพูดคำจาก็ขาดเหตุผลนะคะ ดูเป็นเด็กๆไปเลยนะคะเนาะนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเอาชนะเขาให้ได้ด้วยนะคะเนาะ กับความคิดความมโนของคุณนี่นะคะ อืม อ่า บางท่านอาจจะมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ กับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ ซึ่งระยะทางเนี่ยก็ทำให้คุณรู้สึกระแวง ไม่ไว้ใจเขาก็ได้นะคะ แล้วก็มโนไปเองนะคะ คิดไปต่างๆนานาไปเองกับ ความห่างไกลกัน อาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดน บางคนก็อาจจะอยู่ไกลถึงต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ ต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณ ค่อนข้างที่จะไม่ไว้ใจในเรื่องของ ระยะทางสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งทำให้คุณ รู้สึกลังเลรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจสถานการณ์นี้สักเท่าไหร่นะคะ ยังไม่รู้จะเอายังไงกับสถานการณ์นี้สำหรับบางท่านบางคนก็อาจจะมีการแยกๆห่างๆกันไปแล้วก็ได้นะคะเนาะไพ่มันขึ้นมานะคะ ไพ่แห่งการจบและไพ่แห่ง The Hermit ขึ้นมาก็คือเป็นการจบกันไปแล้วแล้วก็ ไม่คุณก็เขาเนี่ยแหละนะคะอาจจะออกมาอยู่คนเดียวแล้วออกมาใช้ชีวิต หลบมุมเหงาคนเดียวนะคะเนาะเอา ปลีกวิเวกออกมานะคะไม่อยากจะสุงสิงกับใครไม่อยากจะรับรู้อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะนะ อยู่เงียบๆแบบเหงาๆไปนั่นเองนะคะสำหรับบางท่านบางคนเท่านั้นนะคะที่มีกรณีที่ได้จบลงไปแล้วนะคะ ก็ยังคิดถึงเขาอยู่นั่นแหละขวัญว่านะซึ่งตอนนี้ขวัญว่าคนรักของคุณเนี่ย น่าจะทำตัวนิ่งๆเฉยๆใส่คุณไหมคะนะ เนาะเขาอาจจะถามคำตอบคำอาจจะ ไม่ค่อยพูด กับคุณสักเท่าไหร่หรือเป็นการที่เขาพยายามทำตัวนิ่งๆเงียบๆกับคุณนั่นเองนะคะซึ่งขวัญว่าเขาอาจจะเบื่อการทะเลาะกับคุณแล้วก็ได้นะก็เลยแบบเอ่อ เขาอาจจะเป็นคนที่ยอมทิ้งดาบแล้วก็เดินจากไปนะคะเนาะ ส่วนคุณเนี่ยก็เหมือนแบบว่าพยายามที่จะ เอาชนะเขาให้ได้อยู่นั่นเองนะคะยังตั้งดาบใส่เขายัง ยังขาดเหตุผลกับเขาอยู่นั่นเองนะคะก็เลยทำให้เขารู้สึก อยากจะ อยู่คนเดียวเงียบๆนะคะนะไม่อยากจะวุ่นวายอะไรบางท่านก็ถึงกับต้องจบความรักลงนะคะ หยุดไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ บางท่านก็อาจจะจบจริงๆเลยก็ได้นะคะกับความรักครั้งนี้นะ ก็ลอง พิจารณาเอาเนาะอาจจะไม่ตรงกับเราก็ได้นะคะซึ่งขวัญว่าถึงแม้จะมีพลังงานแห่งการ ออกมาอยู่เงียบๆหรือพลังงานแห่ง การเลิกลาการจบความสัมพันธ์นี้นะคะ กับคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนที่อยู่ ในเรื่องของระยะทางก็ได้ที่ ที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณนี้นะคะบางบางท่านอาจจะเป็นถึงชาวต่างชาติเลยก็ได้นะ โอเคเดี๋ยว เรามาต่อกันเลยแล้วกันซึ่งคุณก็แลดูเหมือนว่านะคะจะพยายามคิดนะคะว่าเรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยที่ผ่านมากันมาแล้วเนี่ยนะคะ ให้กับคุณให้อะไรกับคุณบ้างเป็นการหยุดคิดหยุดพิจารณานะคะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ขวัญว่าคุณพยายามจะหาแนวทางที่จะก้าวไปด้วยกันอยู่นะคะแต่ในช่วงระยะเวลาเนี้ย เป็นช่วงระยะเวลาแห่งการหยุดคิดนะคะหยุดคิดทบทวนสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะและเป็นการมองอคิดถึงวันข้างหน้าว่าจะเอายังไงต่อไปดีกับสถานการณ์นี้ซึ่งคุณ ขวัญว่าคุณหวังนะคุณมีความหวังว่าความรักของคุณเนี่ยนะคะครอบครัวของคุณเนี่ยจะกลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะ เนี่ยนะคะ สำหรับบางท่านบางคนที่ได้จบไปแล้ว คุณอาจจะมีความหวังก็ได้ แล้วก็พยายามที่จะหาแนวทางที่จะกลับมาเคลียร์กับเขา กลับมา ทำความครอบ ทำเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำครอบครัวใช่ไหม ให้มันกลับมามั่นคง กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งขวัญว่าบางท่านบางคน ถึงแม้เป็นการหยุดหรือมีปัญหาซึ่งกันและกันถอยออกมาแล้วเนี่ยนะคะ ขวัญว่าคุณน่าและเขาน่าจะ กลับมา อาจจะไม่กลับมาก็ได้ในช่วงระยะเวลานี้นะ แต่เป็นการที่คุณพยายามที่จะหาแนวทางนะคะ ที่จะทำให้ครอบครัวของคุณเนี่ยกลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนะ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงระยะเวลาแห่งการ พิจารณานะคะ หาแนวทางกันต่อไปนะคะ เพื่อที่จะให้ครอบครัวของคุณกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคุณก็แลดูเหมือนว่ายังมีความหวังอยู่นะคะว่า ความราบรื่นสิ่งดีๆนะคะ จะรอคุณอยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านความรู้สึกของคนที่ชาวราศีธนูคิดถึงมากที่สุดตอนนี้เขาเป็นเช่นไรกันบ้างนะคะ อาจจะมีสำหรับบางท่านเท่านั้นนะคะ อาจจะมีสามคนในสถานการณ์นี้นั่นเองนะคะเนาะ หรือบางท่านบางคน คนรักของชาวราศีธนูเนี่ยอาจจะ อยากจะปรึกษาใครไหมคะนะ จะมีอยู่สองสถานการณ์นะคะ อาจจะมีอีกบุคคลหนึ่งที่เข้ามาในสถานการณ์ของคุณ หรืออาจจะ ตัวเขาเนี่ยอาจจะอยากปรึกษาใครสักคนหนึ่งในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของเขานะคะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังจิตตกเหมือนกันนะคะ กำลังเครียดกลุ้มวิตกกังวลนะคะ ไม่รู้จะเอายังไงต่อไปเนาะ ได้เขาก็ได้ไพ่เดอะมูนนะคะ เป็นสภาวะจิตใจที่คล้ายๆยังคลุมเครือ ยังไม่ชัดเจน ยังวิตกกังวล ยังหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้นะคะ ยังแบบ เขาเรียกว่าอะไร น่าจะจิตตกพอสมควรนะคะนะ เขาก็มีพลังงานค่อนข้างที่จะแย่เหมือนกันกับคุณนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์นี้ให้ได้นะคะ พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วย และควบคุมสถานการณ์ให้มันนิ่งให้ได้มากที่สุดนะคะเนาะ เขาก็พยายามที่จะไม่โวยวาย พยายามที่จะ ไม่ต่อล้อต่อเถียงกับคุณนั่นเองนะคะ เขาก็ <laughs> ควบคุมอารมณ์ตัวเองอยู่นะ ซึ่งเขาก็หวังว่า สิ่งดีๆมันจะรอเขาอยู่นะ มันเป็นแรงปรารถนาของเขานั่นเองนะคะนะ เขาก็คิดว่าสิ่งดีๆเนี่ย สิ่งที่อะไรที่มันทำให้ มันไม่ชัดเจนหรือสิ่งต่างๆที่มันอยู่ในใจเขานะคะ ความคลุมเครือความไม่ชัดเจน เขาอยากจะทำอะไรให้มันชัดเจน อยากทำอะไรให้มันถูกต้อง หรือคนรักของคุณเนี่ยอาจจะชอบอยู่บ้านไม่ชอบไปไหนก็ได้นะคะเนาะ สำหรับบางท่านบางคนเท่านั้นนะคะ เขาหวังว่าสิ่งดีๆจะรอเขาอยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะ ซึ่ง น่าจะเป็นไปได้นะคะว่าหลังจากที่คุณกับเขานะคะได้ผ่านศึก กันเรียบร้อยแล้วนะคะผ่านอุปสรรคปัญหามาด้วยกันเนี่ยนะคะขวัญว่า น่าจะในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย จะต้องถึงเวลาสงบศึกกันแล้วนะคะเนาะ บางท่านบางคนก็อาจจะสงบศึกกันนะคะ นะในอนาคตข้างหน้าเนี่ยหรือบางท่านบางคนก็อาจจะกลับมา ทำความสัมพันธ์ให้มันก้าวต่อไปด้วยกันได้นะคะเนาะ ขวัญว่าอีกไม่นานนะคะ เรื่องราวแย่ๆเรื่องราวที่มันทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวลหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณไม่เข้าใจกันนะคะจะถึงเวลาสงบศึกกันได้เนาะนะคะ เอ่อ ก็ประมาณนี้นะคะชาวราศีธนูเนาะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะเดี๋ยวขวัญมาดูให้คนโสดบ้างนะคะคนโสดที่ เพิ่งจะเอ่อ ที่ยังไม่มีคนคุยก็ได้หรือเพิ่งกำลังที่จะคุยกันยังไม่มีอะไรที่ เขาเรียกว่ายังไม่มีอะไรจริงจังนะคะเป็นการแซวๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังโสดอยู่นะคะยังไม่ยังไม่มีอะไรที่ สื่อสารกันว่าคุณและเขาเป็นแฟนกันนั่นเองก็อยู่ในสภาวะที่โสดด้วยนะคะ ขอพลังงานคนโสดให้ชาวราศีธนูหน่อยค่ะ ในช่วงนี้ชาวราศีธนูจะมีใครเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ทำให้ชาวราศีธนูได้ยิ้มยิ้มหรืออ่า มีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีความสุขหรืออ่าเป็นอะไรที่ บอกไม่ถูกนะ โอเคขอพลังงานให้ชาวราศีธนูคนที่โสดอยู่หน่อยค่ะว่าช่วงนี้จะมีใครเข้ามาทำให้ชาวราศีธนูได้จักจี้หัวใจกันบ้างไหมคะ ขอห้าใบค่ะ จะได้ยิ้มยิ้มกับเขาไหมเนาะ <laughs> ชาวราศีธนูคนโสดนะคะ อืม อ่า ขวัญว่านะ ขอให้คุณอ่า อย่าอยู่ อย่าอยู่ในคอมฟอร์ตโซนของตัวเองนะคะให้ คุณออกไปนะคะเนาะอย่าอยู่นิ่งอย่าเฉยๆนะเขาบอกว่าขอให้คุณออกไปข้างนอกอาจจะเดินทางไปทำงานหรือเดินทางไปท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างต่างถิ่นต่างแดนต่าง ประเทศก็ได้นะคะขอให้คุณอย่าอยู่นิ่งๆนะคะออกไปค่ะ ออกไป นะคะ ข้างนอกเนาะ คุณอาจจะเจอใครบางคนที่อาจจะมีความแตกต่างกันนะคะเนาะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ที่คุณจะไปเจอเขานะคะนะ แล้วก็อาจจะแตกต่างในเรื่องของอายุก็ได้นะคะ หรือจะเป็น ชาวต่างชาติแตกต่างกันทางด้านวัฒนธรรมศาสนาก็ได้นะคะ ที่คุณจะเจอนะ สำหรับบางท่านบางคนก็อาจจะเจอพลังงานเก่าๆก็ได้ที่ยังวนเวียนคุณอยู่นะคะเนาะ ก็มีหลายๆสถานการณ์นะคะ แต่ไพ่บอกว่าขอให้คุณ ออกไปนะคะ อย่าอยู่เฉยๆนะคะ แล้วคุณจะเจอนะคะเนาะ โอเคค่ะ เพื่อนๆชาวราศีธนูก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับบางท่านบางคนก็อาจจะเจอในเรื่องของสายงานตัวเองที่อาจจะเดินทางไปทำงานนะคะ แล้วก็เจอกันกับเขานั่นเองนะคะเนาะ หนึ่งอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ที่คุณจะเจอหรือเป็นการเดินทางไปแล้วก็ไปเจอเขานั่นเองนะคะเนาะ เจอกันต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศเลยก็ได้ หรือเป็นคนต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ ก็อาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟหรือธาตุน้ำก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ธาตุดินก็มีนะคะเนาะ ชาวราศีธนูก็มีนะคะเนาะนะคะ ก็จะมี หลากหลายนั่นเองนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงระยะเวลานี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าเพื่อนท่านใดนะคะ ที่ชอบนะคะ ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะคะเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะแนะนำติชมอะไรนะคะ ก็เม้นเข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะคะนะ แล้วขวัญจะพยายามตอบให้ครบทุกเม้นนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ